โอ้ยมาดูเมืองพัทยานะครับ ดูฮะฝนตก ดูลมนะฮะดูลมดูต้นไม้ดูลม นะครับลม โอ้โหพายุเข้าเนี่ยทั้งลมทั้งฝนเลยมั้งเนี่ย โอ้ยลมแรงมากครับ นี่คือซอยเขาตาโลนะครับ ดูฮะดูท้องฟ้าเมฆ โอ้ นี่เห็นไหมครับ ฝนตก ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดิน ไอฝน ดูแล้วครับ ลิขิตเพื่อนรักอยู่นั่นนะฮะกำลังเดินตรวจ ลิขิต ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ฝนตกรินรินเนี่ยดูเมฆ นะด้านเมฆ โอ้เมื่อกี้มาแรง และซอยเขาตาโลนี่ครับไปทางนี้ครับ ซอยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศฝนตกณซอยเขาตาโล ซอยเขาตาโลนะครับ ดูท้องฟ้า โอ้มาปืดเดียว ภายในบริเวณบ้านอาจารย์ อาจารย์ก๊อกนะฮะนักดนตรี ข้างในนู่นคือ โรงเก็บกีตาร์กลองนะฮะเบส นะครับ ดูบรรยากาศ อุ้ยมาอีกแล้วลม มาอีกแล้วครับทั้งลมทั้งฝน นี่ซอยเขาตะโลนะครับ พัทยาใต้ ถึงกลาง จะเข้าเทพสิทธิ์ โอ้ดูจะพาไปเดินไปดูเมฆฝน นี่ครับเป็นซอย เดินเล่นภายในซอย เป็นร้านอาหารตามสั่งนะฮะของพี่แมว อันนี้ตึกอพาร์ตเมนต์ ลิขิต
โอ้ยเย็นฉ่ำเย็นฉ่ำเย็นสบาย
<laughs>
เย็นสบายเย็นสบายดี
โน่นครับ ผู้ชมทางนู้นเป็นทางฮะไปทาง รู้สึกจะเป็นอ่าง ซากนอกนะฮะมองทางนู้นก็ ทางนี้ก็ ไปวัดห้วยใหญ่
เย่เย่ เย่ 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 เล่นน้ำฝนเล่นน้ำฝน
เมื่อกี้ลมมาแรง
โอ้บึ้มมาเลย
เออ ลมแรงมาก
โน่นมืดตึ๊บไปฝั่งนู้น
นู่นไปทางนู้นไปทาง พัทยากลางอะตกหนักแน่ๆแล้วก็ทาง พัทยากลางแล้วก็
มาแล้วก๊อกสองมาแล้ว รอบสองมาอีกแล้ว
นู่นทาง อ่างซากนอก ไหนถ่ายให้ดูลมนะลม ฝนเนยฝนตก เสียงเขียดร้อง เนี่ยเขียดอยู่เนี่ย นี่ครับดาราหน้าจอหน้าช่องผม พระพระเอกหน้าช่องผมนะครับเนี่ยช่องผม ช่องเดินตามฝันวันละเพลงมีลิขิตเป็นพระเอกของช่อง
ตัวนี้เป็นเขียด
หายังหาหานางเอกช่องไม่ได้ ตอนนี้ลิขิตอุ้ย โอ้ลม
โอ้ลมลมลมเลย ไม่ยกสองแล้วครับยกสองมาอีกแล้วครับตะกี้แค่ยกไตเติ้ล
เอาหวัดดีพี่น้อง ชาวสปปลาวหน่อยลิขิต
สวัสดีพี่น้องฝนตกบ่
เออ นี่พัทยาตก
หาจับกบจับเขียดเด้อ
เออ
ต้นมะยมลงปิว
อ่า
สวย ก๊อกสองมาแล้วก๊อกสอง
คุยคุยลิขิตคุยเพราะ ไอช่องเรามีไอ พี่น้องทางสปปลาวเขาดูอยู่
ลบกระโหมก่อนลบกระโหมก่อน
โอ้ยมาแล้วนนท์ โอ้ทำไงวะ
เปียกสิเปียกมาแล้วก๊อกสองแล้ว
โอ้ย มาแล้วก๊อกสองมาแล้วครับ มาดูบรรยากาศฝนตกนะครับพี่น้อง ฝั่งลาวตกปะเนาะ นี่พัทยาซอยเขาตะโลครับแถวอเมริกา พี่น้องชาวอเมริกาดูอยู่บ่ครับถ้าเบิ่งอยู่นี่ซอยเขาตะโลได้เนี่ย โอ้ฝนตกครับ ครับฝนตกณซอยเขาตะโลโอ้ยมามาแรงมาก เมื่อกี้นี้ทั้งทั้งฝนทั้งลมนะครับ ซอยเขาตาโล ซอยเขาตาโล เข้าหน้าฝนแล้วครับเข้าหน้าพายุเดือนนี้เดือน เดือนกรกฎา หน้าฝนถ้าแถว แถวอุบล อุบลก็ท่วม ชัยภูมิ บุรีรัมย์
ยาย
ท่วมหมดครับ พัทยายังไม่ท่วม
เอากุญแจมาคืน
เนี่ยนะครับพัทยายังไม่ท่วม
เด้อ
ถ้าตกสักชั่วโมงนี่ท่วมแน่ครับพัทยา
อยู่บ้านฝนไม่ตกมานี่ถึงนี่ฝนตกใช่
อะไรมาใช่
อืม
ฮะ
รู้มาใช่ไหม
อาหารตามสั่งร้านพี่แมวนะฮะ
เอามอไซค์
รถเก๋งนี่
ซอยสี่
รถเก๋งจอดอยู่บ้านนั่งรถตู้มา
โอ้โห
ครับ กดไลค์กดแชร์ให้เลยเด้อพี่น้องชาวสปป.ลาว
มาเอารถอะดิ
ช่องเดินตามฝันวันละเพลงนะครับ
ก็เลยว่า
แล้วก็ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะ
จะตกนี่แหละ
ทางอเมริกา
ลงรถตู้มา
นะครับ
โอ้มอไซค์รับจ้างมันเอาแพงนะเนี่ย
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเลยนะครับฝากแด่พี่น้องบ้านเฮา
นี่เนี่ย